จรต้องหนาแน่นแน่นอนถูกต้องไหมฮะ อ่าพี่ก็ระบายการจราจร ถ้าเรามีนกหวีดหรือว่ามีอุปกรณ์เราก็จะได้ช่วยไป ถ้าไม่ได้ช่วยพี่ก็แจ้งไปอีกที เพราะว่ามันแจ้งแจ้งหลังถูกไหมฮะครั้งแรกคือเราต้องช่วยคนบาดเจ็บก่อน จราจรต้องมาเป็นรองถูกไหมฮะพอหลังจากนั้นพี่แจ้งการจราจรทางศูนย์ผงพี่ก็แจ้งขึ้นไปเลย ศูนย์ผงนะฮะก็บอกเขาเลยว่าการจราจรหนาแน่น ไม่ต้องบอกวสามห้าวสามอะไรพวกนี้ไม่ต้องบอกนะฮะคือเราเราพูดได้ชัดๆเลย ถ้าเราถ้าเราเป็นก็ไม่เป็นไร ถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็แจ้งปกติเลยนะฮะว่ามีการจราจรหนาแน่น ยังไงให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลหน่อยนะครับ พอหลังจากนั้นเสร็จ ก็จบแล้วตรงนั้นใช่ไหมฮะแล้วทีนี้พี่ก็พอรถพยาบาลมาปั๊บพี่ก็แจ้งกลับเข้าไปที่ศูนย์อีกทีหนึ่งนะฮะว่าศูนย์ผงอ่าตอนนี้
รถพยาบาล
รถพยาบาลเข้าพื้นที่แล้วได้นำผู้เจ็บส่งรพไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะพอหลังจากนั้นเสร็จปั๊บพี่ก็ว่าขออนุญาตยกเลิกปฏิบัติหน้าที่หรือว่าสีอะไรก็แล้วแต่
ผมจะสาธิตตัวอย่าง
ก็คือจบแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไล่เข้าพื้นที่แล้วเราก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นที่เราได้ช่วยเหลือคนนะฮะ
อย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะสาธิตตัวอย่างให้เหมือนจริงเลยนะครับ อยู่บนท้องถนนเลยนะครับเดี๋ยวช่วยช่วยดูแล้วกันนะครับ ช่วยดูนะครับ หลังจากดูเราสาธิตปุ๊บแล้วก็ช่วยจำแล้วก็ยังไงเดี๋ยว อ่าแล้วท่านก็ลอง ลองออกอากาศดูนะครับ เอา ชาลีฟ็อกถอดไม้ลุกขึ้นมา เอากลางถนนเลยมาเอาให้เหมือนจริงเลย นะครับ